สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับน้องๆหนูๆทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม Mine Survival นะครับในวันที่ 94 แล้ว ครั้งนี้ก็ใกล้จะครบ 100 วันแล้วนะครับสำหรับเอาชีวิตรอดในโหมดของ ทะเลทรายนะ อีกแค่ 6 วันเท่านั้นเนาะครั้งนี้ก็ไม่ได้เล่นมานานมากเพราะว่าผมนั้นไปฟาร์มของมาไปอะไรมาเนาะเพราะว่าถ้าหากเราเล่นต่อไปเรื่อยคนดูอาจจะเบื่อก็ได้ว่าทำแบบเดิมๆหาฟาร์มของเดิมๆอะไรแบบนี้เนาะส่วนด่านใหม่ที่พี่ผมได้ปลดล็อกไปก็ไม่รู้ว่าจะมีอะไรแบบเดิมๆหรือเปล่าก็ไว้ดูอีกทีหนึ่งนะ ครั้งนี้ก็เหมือนเดิมเลย ฟาร์มของไปก่อนก่อนจะถึงวันที่ 99 วันนะฮะเราทั้งไปตีคนป่าแล้วก็เข้า dungeon แล้วก็อะไรอีกมากมายก็ทำมาหมดแล้วนะก็แบบเดี๋ยวนี้ก็ไม่ค่อยมีอะไรทำนะก็แค่แบบฟาร์มของมาก่อนคนกลัวคนดูจะเบื่อไง หากคนดูคิดว่าหากคนดูมีอะไรให้ผมทำก็บอกได้นะครับในเกมนี้พอดีผมไม่ค่อยรู้อะไรมากนะ ช่างเป็นวันที่ยาวนานเหลือเกินครั้งก็ผมก็เล่นมาตั้ง8ชั่วโมงแล้วนะที่เขาได้นับเขานับเวลามาที่ผมไม่เล่นคือ8ชั่วโมงแล้วนะแต่ถ้าครบ100วันนี่มันกี่ชั่วโมงอ่ะพอดีผมก็ไม่รู้อ่ะ คือจำไม่ได้แล้ว มืดแล้วมืดแล้วเดี๋ยวนี้ยายเด็กผีนั่นเริ่มเยอะขึ้นแล้วนะครับ มันเริ่มมืดแล้วเริ่มมืดแล้วมาติดไฟสว่างหน่อยฝั่งนี้ก็ไม่ค่อยสว่างก็ติดหน่อยแล้วกันนะ จุดตรงไหนที่มันมืดๆหน่อยอ่ะ ไหนนะจุดไหนนะจุดนี้จุดนี้ จึ๊บติดหน่อยติดหน่อย โอ้โหอย่าเด็กผีมา โอ้โห damage แรงขึ้น สวยแล้ว สวยแล้วสวยแล้วสวยแล้ว เราต้องอยู่จุดที่สว่างสว่างนะเพราะว่าจุดมืดอาจจะเจอยายเด็กผีเลยก็ได้นะ เข้าสู่วันที่95แล้วมาเรากลับบ้านเราก่อนมากลับถึงบ้านแล้วบ้านอันแสนสุขงอนี่กำแพงทองเยอะเลยแล้วก็ผมได้เพิ่มปืนใหญ่มาอีกเพียบเลยนะมาขอแบบ อัพ เพิ่มเลือดอะไรก่อนดูโฆษณาก่อนเพิ่มเลือดแล้วมาเรากลับไปที่เราก็ไปโอ้จะขี้หน่อยก็ขี้ไม่ได้เพราะว่าเสาไฟมันบังไว้อยู่นะ มาเพิ่มเลือดหน่อยแล้วก็ได้มาฝังป้อมด้วยนะแล้วก็ผมก็ได้แบบมีถังขี้ฝนตัวแล้วนี่ ขอแบบขี้ก่อนแล้วกัน ขอขี้ก่อนเลยเข้าห้องน้ำแป๊บเรียบร้อย คราวนี้ก็ ตัดทิ้งเลย แล้วก็เอาหินไปขายอ่ะ เรียบร้อยขายจนหมดจุกละ โอ้ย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 โอ้โหเริ่มมาทุกที่ทุกทางเลยมาทุกที่ทุกทางเลย อ่ะคด เฮ้ยทำไมมันมีเงินเยอะจังเลยฮะเงินเยอะโคตรเลยอ่ะ แถวนี้มีอีกนะอยู่ไหนนะ อ่าฮะ ทองอ้าวฟอมพี่เบิ้มมาพี่เบิ้มมา จุกเลยครับจุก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 แองอุ้ยน้ำมาเลยมาเลยมาเลยต้องการน้ำพอดีจุบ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  มาขออัพกำแพงหน่อยฟี นี่กำแพงตรงนี้ไม่รู้ทำไมมันพังง่ายฝั่งเนี้ย แล้วปืนใหญ่มาปืนใหญ่ต่อเพราะเราได้ฐานมาแล้ว ปรับไฟฟ้านี่จัดไป แล้วก็เอางี้มาเพิ่มมา99จึ๊บจึ๊บนี่ปืนใหญ่ทองไปเลยจ้า ต่อไปก็เป็นปืนใหญ่เพชรสินะตอนนี้เราก็มีเพชรอยู่ตั้ง30อันแล้วก็ทองเยอะด้วยทองกับเงินนะจ๊ะ ตรงไหนดีนะหอคอย ฝั่งนี้เพิ่ม โอ้ลืมไปแบบ โอ้ยค้างอ่ะคือมันค้างอ่ะโทรศัพท์มันค้างอ่ะทุกคน กระดูกสองกระดูกลืมกระดูก ตอนนี้เราต้องเร่งหน่อยนะเพราะว่ามันเริ่มมืดไว กระดูกจัดไปมีอะไรอีกไหมมีอะไรอีกไหม ฝั่งนี้ปืนใหญ่อ่ะเอาเป็นแบบกระดูกต่ออ่ะ อันนี้แล้วก็อัพของกำแพงเพิ่มกำแพง กำแพงเงิน นี่กลายเป็นกำแพงวัดแล้วนะ <laughs> ตกลงนี่ไม่ใช่ป้อมแล้วนี่คือมันคือวัดนะเนี่ย วันที่99อย่างเป็นทางการแล้ว โอ้ยยายเจอได้ยีผีเยอะมากตอนนี้คือแบบเลือดลดมายันจุดนู่นเลยอ่ะ โอ้ย เดี๋ยวนี้ยายเด็กผีมันเยอะเนี่ยมันไม่ได้มาแค่เลนเดียวนะมันมานั่ง4เลน5เลนเลยนะตอนเนี้ย โอ้ยกว่าจะรอดมาได้ปะเรากลับไปที่บ้านดีกว่าเพื่อพร้อมสำหรับวันที่100แล้วปะเรากลับไปที่บ้านก่อน โอเคจุดตรงนี้แล้วก็จุดตรงนี้ เราต้องวางต้นไม้ให้ครบๆนะเพราะว่าเราจะถึง100วันแล้ว มารีบเก็บของอะไรก่อน มาทุกคนมาดูกันว่าบ้านเราจะเป็นยังไง มาดูกันเลย มาซอมบี้มาเลยเข้ามาเดเข้ามาเดอ้าวทำการ นี่ เข้ามาเลยเข้ามาเลยโอ้โหเพียบเยอะมาก มาดิครับมาเลยมาเลยโอ้ยเด็กผีมาเด็กผีมา เข้ามาดิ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  นี่โอ้โหโอ้โหโอ้โห กำแพงเราเสียไปแล้วสามกำแพงแล้วนะ เสียไปแล้วกำแพงที่สี่ โอ้มันเริ่มไม้เรื่อยฮะยายเด็กผีนั่นมันเล็งป้อมพลังงานของเราไว้อะ ทนได้ไหมทนได้ไหม เพราะว่าปืนใหญ่ของเรามันเยอะไง <laughs> มีตั้งหลายปืนเลย โอ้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 เดี๋ยวเดี๋ยวกำแพง โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวตายเดี๋ยวตาย โอ้ไม่นะไม่นะไม่นะกำแพงเพชร โหผ่านมาอย่างฉุยเลยปลดล็อกเราไม่เฟด นี่ละ100 วันแล้วโอ้โห แบบขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย เน็ต โอ้โห ตอนนี้เรามีพวกวัสดุอยู่ไหมพอดีอยากข้ามไปอีก1 วันดูอะว่ามันจะเป็นยังไงอะ อยากลองเข้ามาอีกวันหนึ่งดูอ่ะนี่เรามีของครบถ้วน มา ไหนลองหน่อยลองหน่อย คืออยากลองดูอะอยากลองข้ามมาอีกวันหนึ่งดูอะเดี๋ยวเราลองดูก่อนดีกว่าเนาะ เมื่อกี้นี่อัลฟาพังไม่เป็นท่าเลยเมื่อกี้ <laughs> โอ้ my god เมื่อกี้นี่มันเลยเดี๋ยวรอ100 วันก่อนยังไม่ดียังไม่เจอไอตัวไอระเบิดตัวนั้นอะไอตัวระเบิดกำแพงเราอะเราไม่เจอเลยอะ เอาอะไรอะ โอ้ตกใจหินหมดนึกว่าอะไรหมดแล้วเนี่ย เกมมันมีซอมบี้ตัวระเบิดเลยนะ ก็แบบรอผ่านคืนนี้ไปก่อนอยากรู้ว่ามันจะโผล่มาหรือเปล่าเพราะมันไม่ซอมบี้แบบโหดๆนะมีแต่ซอมบี้กระจอกอ่ะ <laughs> มา พูดถึงมาเลยโอเคมาลุ้นกัน มาก็เข้ามาเลย เฮ้ยอะไรน่ะ โอเคไหนดูฟี่มากี่ตัว ก็เข้ามาดิครับมาดิครับทำการเปิดจุ๊บ เปิดฮิวเปิดฮิว โอ้โหโอ้โหทำลายกำแพงแล้วนั่นไงตัวระเบิดมาแล้ว เฮ้ยเฮ้ย โอ้โหต้นไม้เราหายหมดเลยฟัวแล้วฟัวแล้ว เร็วเร็วเร็วเปิดเปิดทำการเปิดใช้งานให้หมด เอ้ยเอ้ยฟั่ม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  นี่แหละฮะคืนของจริงนี่มันต้องแบบนี้ โอ้โห พระเจ้าช่วยกล้วยทอดโอ้โหโอ้โห พวกเราเปิดฮิวเปิดฮิว เฮ้ยยายเด็กผี มา ยายเด็กผีคายตาย โอ้โหโอ้โห เฮ้ยมันมาอีกแล้วโอ้โหโฟยแล้ว ปืนใหญ่ปืนใหญ่ กดฮิวระดับที่2ฮิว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  โอ้โหทุกคนนี่โคตรดูเดือดเลยโคตรดูเดือดเลย โอ้ลิชิกโอ้โหกำแพงทองกำแพงวัดเราพังหมดแล้ว <laughs> โอ้ my god โอ้ my god โอ้ my god โอ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้การเปิดฮิวเปิด เร่งความไวเอ้าฮิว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  โอ้โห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  เฮ้ยไอ้ระเบิดมาอีกแล้วไอ้ระเบิดมาอีกแล้ว มาอีกแล้วมาอีกแล้ว ตูมไม่นะไม่นะเดี๋ยวกำแพงพัง โอ้ยเหล็กเหล็กเหล็ก เหล็กอยู่ไหนหมด โอ้โหมันจะช้าเพราะอย่างนี้แหละ เออดีนะปืนใหญ่ไอ้พัง โอ้โหพระเจ้าช่วยพระเจ้าช่วย เดี๋ยวป้อมฮิว โอ้โห เอาจริงดิทุกคนดูดิ กำแพงบ้านผมพังหมดเลย โอ้โห ดูเดือดจัด โอ้ โอเคฮะเป็นยังไงบ้างครับผมหลังจากที่ซอมบี้นั้น ระเบิดกำแพงวัดของเราจนแบบไม่เหลือเลยตอนนี้ไม่เหลือซากเลย ไม่เหลือเลยอ่ะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราก็แบบก็เป็นวันสุดท้ายแล้วล่ะก็แบบสนุกมากเลยนะคือแบบเล่นมาตั้ง100กว่าวันแล้ว โอ้ตอนนี้ก็เป็น9ชั่วโมง10นาทีที่ผมได้เล่นมานะ โอเคฮะเป็นยังไงบ้างครับสำหรับเกม Mine Forever นะหากใครอยากดูผมเล่นเอาชีวิตรอดในโหมดของหิมะหิมาลัยฝั่งอีกด่านนึงอ่ะก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับที่ผมขอตัวไปพักก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ bye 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 บิกาจู bye bye หน่อย bye bye อย่าลืมกด Subscribe ด้วยเด้อ